สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับน้องแอลอีกนะคะ วันนี้เราพาทุกคนมาเที่ยวที่นครพนมค่ะจะพามาเบิ่งบรรยากาศเมืองนครพนมนะคะว่าเป็นจังใดนะคะ สวยงามเหมือนที่เขาว่ามาอยู่บอก อันนี้ก็จะเป็นข้างหลังก็จะเป็นแม่น้ำโขงนะคะนครพนมแล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านค่ะฝั่งลาว พาสิพาทุกคนไปเอ่อลานพญานาคกันค่ะ ตามมาค่ะ พาไปเบิ่งไปอันนี้ก็จะเป็นอันเพิ่นสิบวงสรวงนะคะ มีเรือที่สิข้ามไปฝั่งลาวนำนะมีเรือ มีพี่น้องแฟนคลับทางลาวเบิ่งอยู่บ่เนาะค่ะ คอมเมนต์มาเด้อมาค่ะพาสิพาทุกคนไปไหว้พญานาค มาว่าตอนนี้เรากำลังสิตามเอ้ยนะคะ ตามพี่สาวมาเอาเอ่อเครื่องไหว้นะคะดอกไม้นะ <laughs> ดอกไม้เพื่อไปไหว้
ธูปสามดอกเรางดจุดแต่เอาไปอธิษฐานได้ปักลงกระถางธูปนะคะ ห้ามวางบนโต๊ะนะ
หลังจากที่ได้ดอกไม้ธูปเทียนแล้วเราก็สิมาไหว้กัน
ไปทางนู้นลูกไปทางนู้น
ใส่เดินเลยครับใส่เดินเลย
ไปย้อนไปย้อน
ได้เลยนะครับทีละ
ต่อไป <laughs> ก็
ท่านเลยครับ
สิเดินชมค่ะ แล้วก็ไปเบิ่งเอ่อ รางวัลลอตเตอรี่นะคะ ต่อไปเราจะมาพาทุกคนนะคะมา ชมคาเฟ่ริมโขงกันค่ะว่ามัน สวยงามได้วิวปานใดเข้าเบิ่ง นี่คือบรรยากาศทางเข้าร้าน บอกแล้วว่างาม
ใส่เสื้อใส่เสื้อ สวยอยู่นะนี่แอลใส่สุดมันตัดกันเนี่ย อ่ะแอคแอคไปเรื่อยๆ
ตอนนี้เราก็ถึงพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำจืดนะคะ อยู่ที่ พิพิธภัณฑ์นี้ก่อนที่จะเข้าไปเราก็ต้องซื้อบัตรนี้นะคะ ผู้ใหญ่สามสิบบาทค่ะ เด็กฟรีนะคะ มันจะมีโชว์แสดงเอ่อดำน้ำค่ะทุกคนไปเข้าไปเบิ่งกันเลยค่ะ เพราะว่าใกล้สิแสดงแล้ว ทางเข้าก็ประมาณนี้ นี่ค่ะเข้ามาก็จะเป็น ตู้โชว์ปลาอันนี้ปลาปลาแรด ปลาแรด เราเบิ่งหน้าตาปลาค่ะ อันนี้เป็นปลาน้ำจืดทั้งหมดนะคะ อุ้ย นี่ปลา หนาปลาตัวหนาปลาตัว แขนหนึ่งค่ะทุกคน ยาว คือปลานิล จะมีป้ายอธิบายนะคะให้เรานะคะ อธิบายว่าให้เราอ่านศึกษานะคะ ว่ากับปุ๊บ ลายตา ถ่ายให้เรื่อง ถ่ายให้เรื่อง ถ้าเราลงมาสว่างเลย อันนี้ก็จะเป็น ปลาบึกนะคะทุกคนใหญ่กว่า น้องแอ๋ว ประมาณ
ไปน้ำน้ำ
ตัวใหญ่นะ
ไม่ดูดำน้ำทำไมอ่ะมีแต่คนดำน้ำ
โอเคค่ะ นี่ก็ เป็นที่สุดท้ายที่เราเที่ยวนครพนมนะคะ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ จบที่นครพนมนะคะไว้เจอกันที่ใหม่ค่ะ